สวัสดีครับ พบกับช่อง TeeLek อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียน PineScript EP 3 กันนะครับ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากนะครับ ที่ทักเข้ามาคุยกันที่ Facebook นะครับคำถามต่างๆที่สอบถามมาก็พยายามจะตอบให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่บางทีอย่างที่บอกว่าความต้องการของนักเทรดแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็จินตนาการในการออกแบบตัวสคริปต์ต่างๆเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะต้องเข้าใจในการเขียนโปรแกรมให้มากขึ้นนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาไปปรับใช้กับตัวสคริปต์ของเรานะครับ แล้วเราก็สามารถทดลองทดสอบโค้ดต่างๆ กลยุทธ์ต่างๆ ได้เองนะครับ วิธีที่ดีที่สุดที่ผมจะช่วยน้องๆได้ก็คือทำให้น้องๆเขียนเองเป็นนั่นเองนะครับ เนื้อหาวันนี้นะครับผมก็จะสอนเรื่องโครงสร้างโปรแกรมของ PineScript กันนะครับ เราก็จะมาลอง Copy โค้ดตัวอย่างจากสคริปต์ต่างๆ ที่เคยใช้กันมานะครับ แล้วก็ลองดูว่าในสคริปต์ของเขานั้นมีโค้ดอะไรบ้างนะครับ แล้วก็บางทีโค้ดต่างๆ ที่เรา Copy มามันจะเป็นเวอร์ชัน4 นะครับ ก็เราสามารถ convert เป็นเวอร์ชัน5 ได้อย่างง่ายๆนะครับ ถัดมาก็เป็นเรื่องของการเว้นวรรคเว้นบรรทัดในโค้ดนะครับ มันมีกฎกติกายังไงนะครับ ตอนที่ผมเริ่มเขียนแรกๆนะครับ ก็งงเหมือนกันนะครับ แต่พอใช้ไปนานๆก็เริ่มเข้าใจนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่งงเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นเรื่องตัวแปรแล้วก็ขอบเขตของการใช้งานนะครับ แล้วสุดท้ายเราก็จะมาทดลองทำ lab เล็กๆกันนะครับ เป็นเรื่องของเคาน์เตอร์เพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวแปรต่างๆ มันทำงานยังไงนั่นเองนะครับโอเคครับ ก็เปิดมาหน้ากราฟเปล่าๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราจะลองใช้ตัวกราฟ Super Trend ก่อนละกันนะครับ ง่ายๆ ก็ search คำว่า Super Trend โอเค เราก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ วิธีการที่จะดู source code ก็ง่ายๆครับ ในตัว Super Trend ตรงนี้นะครับ จะมีวงเล็บปีกกาอยู่นะครับ เราก็กด source code แบบนี้นะครับ มันก็จะเปิด source code มาให้นะครับ เราจะยังไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับ ก็ให้ทำการ create working copy ก่อนนะครับ โอเค เราก็จะได้โค้ดตัวนี้เป็นโค้ดของเราเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวรายละเอียดของโค้ดกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้มันเป็นเวอร์ชัน4 ใช่ไหมครับ เราสามารถแปลงเป็นเวอร์ชัน5 ได้ง่าย ๆนะครับ ก็กดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ convert to v5 นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะ convert นะครับ ผมมีตรงนี้ให้ดูนิดนึง ในเวอร์ชัน4 เนี่ยจะมีคำว่า study นะครับ บางคนอาจจะงงว่าเอ้ย study คืออะไร ก็จริงๆ คือ indicator นั่นเองนะครับ อันเดียวกันเขาเปลี่ยนชื่อในเวอร์ชัน4 เรา convert จากเวอร์ชัน4 เป็นเวอร์ชัน5 นะครับ ตั้งชื่อว่า Super 10 1 ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้มาให้นะครับว่าต้องการจะแก้ไขแบบนี้ไหมนะครับ ก็กด apply ไปเลย ตอนนี้ตัวโค้ดของเราก็จะกลายเป็นเวอร์ชัน5 เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลอง add to chart เข้าไป มันเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวลบตัวต้นฉบับออกก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของเราเองละนะครับ เดี๋ยวผมจะขอขยายให้มันใหญ่นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันน่าจะดูยากโอเค เราก็จะได้โค้ดชุดนี้มานะครับ กับ กราฟแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวอาจจะมาอธิบายแบบคร่าวๆให้ฟังนะครับว่าในโครงสร้างของตัวสคริปต์เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรก ตัวนี้เป็น header นะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็น input นะครับ สังเกตว่ามันจะมี input แบบนี้นะครับ input หมายถึงอะไรก็จะเป็นการรับค่าเข้ามานะครับ ถ้าเราใส่ตัวแปรแบบ input แบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะ ตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ ใส่ค่าแก้ไขค่าตรงนี้ได้นะครับ เป็น input ซึ่งถ้าเราทำเป็นตัวแปรเฉยๆ ไม่ใช่ input เนี่ย มันก็จะแก้ไขไม่ได้นะครับ ถัดมาตัวนี้เป็น ผมใช้คำว่า signal แล้วกันนะครับ Signal ก็คือการดึงข้อมูลมาจากตัว library ของตัว PineScript เองนะครับ อย่างเช่นตัวนี้มันดึงตัว SMA ออกมานะครับ เป็น Simple Moving Average นะครับ ดึงมาเก็บไว้นะครับ แล้วก็ดึง ATR มานะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะทำการ calculation นะครับ เป็น calculate เงี้ยนะครับ ก็คำนวณหาค่าต่างๆ ตามที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการ output นะครับ โดยการ drawing นะครับ output โดยการ plot ออกมาเป็นกราฟอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น alert นะครับ โอเค ตัว alert เนี่ยก็เป็นการส่งคำสั่งออกมานะครับ อย่างเช่น แจ้งเตือนมาในตัว TradingView นะครับ มันก็จะปรึ้งขึ้นมาเวลาเกิดสัญญาณขึ้นนะครับ หรือเราสามารถที่จะตั้งให้มันส่งไปยังตัว Binance ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรื่องการส่งคำสั่งไปยัง Binance เนี่ยเดี๋ยวอาจจะสอนให้ในหลังจากที่เราจบคอร์สแล้วนะครับ เพราะค่อนข้าง advance นิดนึงนะครับ โครงสร้างก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัว PineScript ก็ไม่ได้กำหนดว่ามันจะต้องเรียงลำดับก่อนหลังยังไงนะครับ เราสามารถย้ายไปย้ายมาได้นะครับ เราอาจจะ Input เสร็จแล้วก็คำนวณแล้วก็ plot ออกมาเลยในช่วงแรก แล้วก็มา Input อีก แล้วก็มาคำนวณแล้วก็มา plot อีก อย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะทำงานจากบนลงล่างเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆของตัวโค้ดของ Super 10 เนาะทีนี้เดี๋ยวเราจะลองแก้ไขดูนะครับผมอาจจะไม่ชอบ buy sell ตรงนี้นะครับผมก็จะเอาตัว label ออกนะครับตัว label ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ผมก็คอมเมนต์เอาไว้ อย่างนี้นะครับ กด save ประมาณนี้นะครับ ตัว label ก็จะหายไปเนาะ หลังจากนี้ก็ลองไปดูในโค้ดของ indicator ที่เราใช้กันอยู่นะครับ ว่ามันมีหน้าตาของโค้ดเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ลอง modify แก้ไขกันดูได้นะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะค่อยๆ สอนไปทีละ step step นะครับ เดี๋ยวเรามาลองอีกสักตัวหนึ่งนะครับ โอเค ลบทิ้ง ถัดมาก็ต้องเป็นคิวของ ลุงโฉลกนะครับ CDC Action Zone กด add เข้ามานะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ โอเคทำ step เหมือนกันนะครับ ก็ไปที่ source code นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โค้ดของอาจารย์ตั้มก็ค่อนข้างยาวทีเดียวนะครับ เราก็ทำการ create a working copy นะครับ ก็คือเราก็ copy มาเป็นของเราเองนะครับ แล้วก็กด save โอเค เราลบออกนะครับ แล้วก็กด add to chart เข้าไปโอเคเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เป็นของเราเองแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวโค้ดของอาจารย์ตั้มบ้างนะครับ เดี๋ยวเปิดเป็นขนาดใหญ่ก่อน ก็เป็นเวอร์ชัน5 อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้อง convert อะไร ตรงนี้ก็เป็นเหมือนคอมเมนต์นะครับ ก็ ลบทิ้งให้มันดูง่ายนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น Input นะครับ เป็น Input เดี๋ยวผมจะสอนเรื่อง Input อีกทีนึงนะครับ ก็ตอนนี้ให้รู้ไว้ว่ามันคือ Input ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องของการดึง Signal เข้ามานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นการคำนวณแล้วนะครับ ก็ calculate หลังจากนั้นตรงนี้ก็คำนวณเหมือนกันนะครับ ก็จะคำนวณหา คำนวณสีเนาะ ตรงนี้ก็คำนวณสีเหมือนกันนะครับ คำนวณสีบนชาร์ต ตรงนี้ก็เริ่มทำการพลอตแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้ ก็จะวาด fast line slow line นะครับ แล้วก็ทำการเติมสีเข้าไป โอเค หลังจากนั้นก็ อาจจะเริ่มพลอตเรื่องต่างๆ เยอะมากนะครับ โอเค นี่ก็เริ่มพลอต อันนี้ก็เริ่มทำ label นะครับ เริ่มทำ label โอเค ทีนี้ ก็จะมีฟีเจอร์เพิ่มเติมแล้วนะครับ กรณีที่เราไม่ได้เลือกเป็นแบบ default ก็จะเริ่มยากขึ้นเนาะ ตรงนี้ก็เป็น plot shape สุดท้ายก็จะเป็น alert เนาะ ประมาณนี้ โอเคครับ ก็ จะเรียงประมาณนี้นะครับ โครงสร้างของตัวโค้ดก็จะคล้ายๆกันเนาะ ก็จะมี ตัว header มันเนาะ แล้วก็จะมี input นะครับ รับค่าเข้ามา signal ก็คือทำการดึงข้อมูลจาก ตัว PineScript นะครับ ตัว TradingView หลังจากนั้นเราก็เอามาคำนวณนะครับ calculate พอ calculate เสร็จเราก็เอามา drawing นะครับ เอามาวาด พอวาดเสร็จเราอาจจะสามารถ alert ออกมา แจ้งเตือนได้ตามเงื่อนไขประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เอาแบบนี้แล้วกัน เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ ตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ฟังก์ชัน alert condition นะครับ เราก็ จริงๆมันเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ เขียนติดกันเป็นบรรทัดเดียวแบบนี้นะครับ ก็จะถือว่ามันคือ 1บรรทัด 1คำสั่งนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะเว้นบรรทัด ให้มัน อ่านง่ายๆนะครับ บางคนอาจจะชอบแนวนี้ เราจะต้องเว้นวรรคออกมา1ช่องนะครับ ถ้าเราไม่เว้นวรรคเนี่ยแบบนี้นะครับ แล้วเราเซฟดู มันจะ error นะครับ นี่เห็นไหม มันจะ error เพราะว่ามันจะมองว่า 1 บรรทัดนี่คือ 1 คำสั่งนะครับ แต่ถ้าเราเว้นวรรคตรงนี้เห็นไหมฮะเขาจะเว้นวรรค1วรรค นี้ โอเค ก็จะทำงานได้ถูกต้องนะครับ พอเราเว้นวรรคปุ๊บเนี่ย มันก็จะมองว่า ตัวบรรทัดถัดมาเนี่ยจะอยู่ภายใต้คำสั่งของบรรทัดข้างบนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาสี bar color ออกนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นคำสั่ง bar color อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็แค่ซ่อนไปประมาณนี้นะครับ ก็เซฟ โอเค ก็สีของ bar color ก็หายไปแล้วนะครับ ก็ตัวรายละเอียดของแต่ละฟังก์ชันก็เดี๋ยวค่อยๆพูดเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็อยากจะให้ดูโครงสร้างของโปรแกรมของคนที่เขาเขียนมาให้นะครับ โอเค ถัดมานะครับ ก็เดี๋ยวลองยกตัวอย่างอีกสักอันนึงนะครับ เป็นตัว Bollinger Band แล้วกันนะครับ ก็ หลายคนก็ใช้อยู่ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็ทำการ ดู source code นะครับ แล้วก็ Copy มา ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน5 อยู่แล้วก็ เราไม่ต้องทำอะไรเนาะ โอเค มาดูโครงสร้างของตัวโปรแกรมนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น header มันเนาะ หลังจากนั้นก็เป็นอะไรครับ เป็น input แล้วถัดมาก็จะเป็น ตรงนี้จะมีเพิ่มเข้ามานิดนึง เขาเรียกว่าฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน สังเกตว่ามันจะมีแท็บ ก็จะเว้นแท็บออกมาแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างว่าเว้นวรรคใช่ไหมครับ เว้นวรรคก็มันก็จะกลายเป็นส่วนย่อยของคำสั่งในบรรทัดนั้น แต่ว่าถ้าแท็บเนี่ยก็เหมือนกับเป็น ถ้าในภาษาอื่นอาจจะเป็นวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ แต่ว่าตัว PineScript ไม่มีวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ ก็ ตัว ฟังก์ชันเนี่ยถ้าเว้นวรรคเข้ามาเนี่ย ก็คือคำสั่งสวิตช์ตรงนี้จะอยู่ภายใต้ฟังก์ชันแล้วนะครับ จะเป็นย่อยเข้ามา ส่วนตัว SMA EMA พวกนี้นะครับ ก็จะเป็นคำสั่งที่อยู่ใต้สวิตช์อีกทีหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเราต้องการที่จะทำเป็น โครงสร้างของโปรแกรมนะครับ เราก็ใช้การเว้นวรรคด้วยการแท็บ1แท็บนะครับ มันก็จะย่อยเข้ามา เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็คือ ชุดนี้ก็คือเป็น 1 ฟังก์ชันนั่นเองนะครับ ฟังก์ชันชื่อ MA นะครับ เดี๋ยวเรื่องฟังก์ชันค่อยไปสอนกันอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค ถัดมาก็จะเป็นการ calculate นะครับ calculate เสร็จก็ทำการ plot drawing นะครับ โอเค ประมาณนี้ก็ จบโปรแกรม เรียบร้อยนะครับ โครงสร้างก็จะประมาณนี้ สังเกตว่าเรามาใส่ input ตรงนี้เพิ่มเข้ามาเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องอยู่ข้างบนก็ได้นะครับ ผมจะลอง ไม่พอตตัว เส้นนี้นะครับ เส้นสีแดงกับสีน้ำเงินละกันนะครับ ให้มันเป็น band ธรรมดานะครับ ทีนี้ตัว มันคือ 2 เส้นนี้นะครับ ถ้าเราไม่พอตเลยเนี่ยมันจะ error ตัว P1 P2 เนี่ยมันจำเป็นต้องมีค่านะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ color เป็น NA เป็นใส ๆ เป็นไม่มีแทนนะครับ คือมันก็จะทำการพลอตอยู่แต่ว่า แค่มันเป็นใส ๆ แค่นั้นเอง โอเค เราก็จะได้ เป็น Bollinger Band ที่ไม่มีขอบแล้วนะครับ ประมาณนี้ เป็นไงครับ พอเข้าใจไหมเอ่ย ถ้าใครไม่เข้าใจหรือมีคำถามก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยว อาจจะทำอธิบายเพิ่มให้ฟังนะครับ ตอนนี้เราได้เรียนรู้เรื่องของโครงสร้างโปรแกรมของตัว PineScript แล้วนะครับ แล้วก็เราได้ลอง Copy Code ตัวสคริปต์ของคนอื่นมาและ Convert เป็นเวอร์ชัน5 เวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ แล้วก็เรียนเรื่องของ Line กับ Indent เพิ่มเติมนิดนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำ example ดูนะครับ จะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะ ลบทิ้ง เดี๋ยวเราสร้างสคริปต์ของเราเอง ก็เหมือนเดิม open new indicator นะครับ ผมก็ตั้งชื่อว่า ep 3 example แล้วกัน กด save แล้วก็ add to chart นะครับ โอเค มันก็จะขึ้นมาเป็นเฟรมใหม่แบบนี้นะครับ แล้วก็พลอตตัว close ลงไปในชาร์ตนะครับ กราฟมันจะคล้ายๆแบบนี้ ทีนี้เรามาลองสร้างตัวแปรแรกกันนะครับ ผมตั้งชื่อว่า counter ละกันนะครับ my counter แบบนี้นะครับ แล้วก็เท่ากับ 1 ก็คือให้ counter เป็น 1 นะครับ แล้วก็ทำการ plot ตัวแปรเข้าไปได้เลยนะครับ ใน PineScript เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องประกาศตัวแปรอะไรนะครับ เราตั้งชื่อขึ้นมาได้เลยนะครับ กด save เราก็จะได้เส้นตรงแบบนี้นะครับ เส้นตรงแบบนี้ มีค่าเท่ากับ 1 นะครับ เพราะว่าเราพลอตค่าคงที่ไปเนาะ เพราะว่ามันเป็น 1 ตลอด ทีนี้ผมอยากที่จะให้มันเพิ่มทีละ 1 ไปเรื่อยๆ ตืดๆๆขึ้นไปนะครับ ก็ถ้าเป็นในโปรแกรมอื่นก็ counter เท่ากับ counter บวก 1 แบบนี้นะครับลองเซฟดู มันก็จะบอกว่าเรายังไม่ได้ประกาศตัวแปร my counter นะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเราต้องการที่จะแก้ไขตัวแปรนะครับ เปลี่ยนค่าไปหลาย ๆ ครั้งนะครับ อย่างเช่น counter บวก1บวก2บวก3เนี่ย เราจำเป็นจะต้องประกาศตัวแปรด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ประกาศเนี่ย มันก็คือเอาไว้เก็บค่าเฉย ๆ เหมือนเป็นตัวแปรคงที่นะครับ มันก็จะให้ผ่านเหมือนเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะแก้ไขเนี่ย มันไม่ให้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการสร้างตัวแปรใหม่นะครับ ก็ว่าแล้วก็ my counter เท่ากับ integer นะครับ แล้วก็ให้ค่า default เป็น 0 โอเค แบบนี้นะครับ ให้ค่าเริ่มต้นเป็น 0 นะครับ แล้วก็กด save ก็ยัง my counter is already defined นะครับ หมายความว่ายังไงครับ มันจะมีเรื่องของเท่ากับแล้วก็โคลอนเท่ากับนะครับ ในเคสนี้เราจำเป็นต้องมีโคลอนด้วยนะครับโคลอนเท่ากับ ความแตกต่างของมันคืออะไรนะครับ ถ้าเป็นเท่ากับเฉยๆ ก็คือเป็นการกำหนดค่าเริ่มต้นตัวแรกครั้งแรกให้กับตัวแปรตัวหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในสคริปต์ก่อนหน้านี้ที่เราเห็นผ่านมาเนี่ย ถ้าใครสังเกตเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีโคลอนนะครับ เพราะว่าเขาก็ดึงค่าเข้ามาเก็บได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร แต่ว่าเราอยากที่จะเก็บค่าแล้วก็นับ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 เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีตัวแปรแล้วก็ใช้โคลอนเท่ากับในการบวกเพิ่มเข้าไปนะครับลองเซฟ โอเค ครับ ก็ประมาณนี้ เราก็จะได้เส้นตรงที่บวก 1 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตรงสุดท้ายนี้ผ่านมา 2,600 กว่าวันแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้น ของ Bitcoin นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวแปรนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะคำนวณข้ามแท่งนะครับ ก็คือให้มันบวกเพิ่มไปเรื่อยๆได้เนี่ย เราจำเป็นจะต้องประกาศตัวแปรแล้วก็ ใช้โคลอนเท่ากับนะครับ โอเค ตัวอย่างถัดไปนะครับ ผมอยากจะอธิบายเรื่องนี้ เดี๋ยวเราคอมเมนต์ไว้ก่อน เราจะลอง plot นะครับ แล้วก็ ตัวแปร close แล้วก็ใช้สี color เท่ากับ color blue color dot blue แล้วกัน ตรงนี้นะครับเราก็จะทำการ plot close ด้วยสีน้ำเงินนะครับ โอเคแบบนี้ก็เดี๋ยวผม ย้ายขึ้นไปไว้ข้างบนนะครับ ลบทิ้งก่อนแล้วก็ overlay เท่ากับ true โอเค save add to chart ก็จะได้เส้น สีน้ำเงินแบบนี้นะครับพอต ทับกับกราฟไปเลย โอเค ถัดมานะครับ ผมจะลอง สร้างอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็น plot close เหมือนเดิม แล้วก็ใช้สีเป็นอาจจะเป็นสีส้มก็ได้นะครับ orange แล้วก็ผมจะบวก 1,000 เข้าไป เห็นไหมครับ เราจะเกิด อีกเส้นหนึ่งขึ้นมา เป็นเส้นสีส้มแบบนี้นะครับ ก็ในทุกจุดที่เราพลอตเนี่ยนะครับ มันก็จะบวกค่า close ขึ้นไป 1,000 1,000 1,000 ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว step ถัดมาเราลองทำเป็นตัวแปรดูก็ได้นะครับ my close เท่ากับ close แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอา ตัว my close มาแทนตรงนี้นะครับ แล้วก็ save ก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ทีนี้ผมอยากที่จะเอา close มาบวก1,000ตรงนี้ได้ไหมนะครับ แล้วเราตัวนี้เรา plot เป็น close ปกตินะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ plot ตัวแปร close แบบนี้นะครับ โอเค แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เห็นไหมครับ ก็เราสามารถทำอะไรก็ได้แต่ว่ากำหนดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเราจะมา เอา my close มาบวกเพิ่มอีกทีหนึ่งอย่างนี้ ก็จะ error แล้วนะครับ เพราะว่ามัน มีการกำหนดค่าไปแล้วแบบนี้นะครับ ทีนี้เราสามารถเรียกข้อมูล ของแท่งก่อนหน้าได้นะครับ ในตัว PineScript เนี่ยเราไม่สามารถเรียกข้อมูล ในอนาคตได้เนาะแต่เราเรียกข้อมูลย้อนหลังได้ โอเค ถัดมานะครับ ผมก็จะลอง my close 2 นะครับ เท่ากับ close วงเล็บ 1 นะครับ แล้วเราก็ plot กราฟลงไป เป็น my close 2 แบบนี้นะครับ ผมให้เป็นสีเขียวแล้วกัน ลามนะครับ โอเค ก็จะได้เส้นแบบนี้มานะครับ เดี๋ยวซ่อนตัวนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่ความหนาเข้าไปหน่อยนะครับ line width เท่ากับ 2 อย่างนี้นะครับ3แล้วกัน เส้น close หลักของเราก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็ เราได้วาดเส้นสีเขียว เพิ่มเข้ามานะครับ ตัวโค้ดของเส้นสีเขียวก็คือ วาดโดยใช้ค่า close วงเล็บ1นะครับ close วงเล็บ1หมายความว่ายังไง ถ้าเป็นแท่งนี้นะครับ ตรงนี้คือ0นะครับ ส่วนตรงนี้ ก็คือ1อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เส้นสีเขียวเนี่ย ที่จุด ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ที่แท่งปัจจุบันเนี่ยมันเอาค่าของ close 1 มา plot นะครับ หมายความว่า มันก็คือเอาจุดนี้นะครับ มา plot จุดนี้ แล้วก็เอาจุดนี้มา plot จุดนี้ เอาจุด นี้มา plot จุดนี้ จุดนี้มา plot จุดนี้ไป จุดนี้มา plot จุดนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คือเราก็ทำการ shift กราฟเข้ามา 1 แท่งนั่นเองนะครับ ให้มันมาใกล้เร็วขึ้นนั่นเอง มาลองเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เราถ้ามันเป็น close 2 ล่ะ นะครับ กด save มันก็คือการ shift เอาตัวนี้ เอาตัวจุดนี้นะครับมา 2 แท่งใช่ไหมครับ โอเค ถ้า close 10 ล่ะ โอเค มันก็คือการเอาจุดนี้นะครับ มา shift มาเท่านี้10 แท่งนะครับ เห็นไหมครับ มันก็คือการ shift กราฟไป 10 แท่งนั่นเองนะครับ ก็ ง่ายๆประมาณนี้ ซึ่งเราสามารถเอามาคำนวณค่าต่างๆได้อย่างเช่น ถ้า close ปัจจุบันนะครับมากกว่า close ย้อนหลังก็คือกราฟมันพุ่งขึ้นอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ เราก็เช็คได้ว่าอ๋อถ้ากราฟมันพุ่งขึ้น ก็ให้ทำอย่างหนึ่งถ้า close 0น้อยกว่า close 1นะครับ ก็เป็นการพุ่งลงอย่างนี้นะครับ ก็เราก็เอาไปคำนวณเป็นเงื่อนไขต่างๆได้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวในอนาคตก็จะได้ใช้บ่อยนะครับ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื้อหาวันนี้เป็นไงพอเข้าใจไหมครับ ก็พยายามที่จะอธิบายให้มันสั้นๆง่าย ๆนะครับ ก็ถ้ายังงงอยู่หรือมีคำถามอะไรก็ถามคอมเมนต์มาในด้านล่างได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ทำอธิบายเพิ่มเติมให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ผมฝากตัว Lazy Trader ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้น้องกำลังทำตัว BotTrade อยู่ แล้วก็อาจจะเปิดให้ใช้งานกันเร็วๆนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ EP นี้พอจะเข้าใจไหมครับ อยากจะบอกว่าตอนที่ผมเริ่มทำ PineScript ตอนแรกเนี่ยก็งงเหมือนกัน เพราะว่าโครงสร้างของตัวโปรแกรมเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเหมือนกับตัวโปรแกรมที่เราเคยเขียนมา ที่มันเป็นเริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดจากด้านบนลงล่างอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าตัว PineScript เนี่ยมันจะทำงานเป็นแท่งๆนะครับ ก็เลยอาจจะต้องปรับ mindset ความเคยชินนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าพอเข้าใจคอนเซปต์ของตัว PineScript แล้วเนี่ยก็โค้ดก็จะไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็เรื่องการเว้นบรรทัดเรื่องของตัวแปรนะครับ ที่มันจะแตกต่างจากโปรแกรมอื่นๆอยู่สักเล็กน้อยนะครับ ที่เหลือก็น่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ที่เราก็จะมาเรียนรู้เพิ่มเติมไปเรื่อยๆ แล้วก็ EP ถัดๆไปก็จะสอนเนื้อหาที่เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ นิดนึงนะครับ แล้วก็ผมก็พยายามที่จะเลือกตัวอย่างที่ใช้บ่อยๆนะครับ ก็จะได้เห็นภาพเนาะ แล้วก็จะพยายามทำเนื้อหาที่ใช้งานได้จริงนะครับ งั้นวันนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ